มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพแล้วก็หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ
กินเป็นรัฐบาลเลย
นำมาให้ชมกัน5เล่ม
เออแล้ว
เล่มแรกขนาดความยาวก็จะอยู่ที่ 13 นิ้ว เฉพาะใบ 8 นิ้วนะครับ กันและแหมเป็นทองเหลือง ลายน่องสิงครับ ด้ามไม้ฝักไม้ ทั้งหมดเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ จะมีเล่มหนึ่งที่เป็นด้ามงาฝักไม้
ฮัลโหล
นี่หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลครับ ยาว 6 นิ้ว เฉพาะใบ 3 นิ้วครึ่ง นี่เป็นขนาดปากกาด้ามไม้ฝักไม้ กั่นทองเหลือง ฝักรัดหวาย ลายเสมาเปลวเพลิงนะครับ ตะกรุด3ดอก เล่มนี้ก็สวยกระทัดรัดดี เล่มนี้4 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบ2 นิ้วครึ่ง หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวล เล่มนี้ก็งาม กั่นทองเหลืองฝักรัดหวายมีดทรงประหมออ้วนกลมนะครับ ตะกรุด9ดอก เล่มนี้สวยคุ้มค่ามาก หลวงพ่อเดิมนะครับ 10 นิ้ว ประมาณ 9 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีด6 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ กั่นเหล็กดำ ฝักรัดทองเหลือง อันนี้จะเป็นลายที่ชื่อว่ากนกดอกไม้นะครับ จะดูคล้ายๆน่องสิง ลายนี้มีแค่เล่มเดียวครับ ศิลปะช่างยุคต้นๆ
หกคือเตา
ทุกเล่ม
เหล็ก
ข้างมีดจะ แห้งแล้วก็แน่นทุกเล่มนะครับ ไม่มีโยกไม่มีสั่นแม้แต่นิดเดียว
เตาแปลก
ได้ไปก็ไม่ต้องกังวลเลยครับ เล่มสุดท้ายด้ามงาฝักไม้ 7 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็4 นิ้ว เล่มนี้ สวยนะครับด้ามงา กัน และแหมเป็นทองเหลือง
พร้อมได้อะไร
เสมาใบโพ ช่างสอนแบบ ยกต้นหรือเต็มต้นนะครับ งาเขาอาจจะมีรอยแยะแต่ว่าก็ยังคงแน่นนะครับ ไม่ได้เปาะ แล้วก็ไม่ได้ แตกหลุดร่วงอะไร ถือว่าคุ้มค่านะครับเล่มนี้ สวยมากด้วยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ชื่นชอบสนใจเล่มไหนก็โทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับขอบคุณครับ